อุ้ยอุ้ย อร่อยขนาดนั้นเลย อืม อืม อร่อยยังไงอ่ะ อืมอร่อยแบบอืมเลยเหรอเอออร่อยที่หนึ่งเออมันเหมือนกันเลยสองคนพี่น้องนี่อร่อยที่หนึ่ง <laughs> พี่ชายนี่ก็ อร่อยที่หนึ่งอันนี้ก็อร่อยที่หนึ่ง งั้นเดี๋ยวมันหกอันนี้มันไม่เก็บนะมันไม่เก็บก่อนไหม ทำไมอ่ะ เนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็หัวโขกเอ้ย อืม อืม อร่อยเหรออร่อยเยี่ยมเยี่ยมอืมอร่อย อืม อร่อยที่หนึ่งโอเคเออ อร่อยที่หนึ่ง เดี๋ยวมันก็จะคว่ำแล้วก็จะไม่ได้กินแหละ อืม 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 โอ้ยทำไมเอาทีละเยอะจัง อืม อืม <laughs> เหมือนกันจังเลยอะพี่กับน้องคู่เนี้ยพี่ชายตอนเด็กก็แบบนี้เลย